มาจากไหนครับผม เกี่ยวหญ้าไปให้อะไรครับ
ไปให้วัว
อ๋อ งัวมีจักตัวครับผม
มีห้าตัว
โอ้ งัวมีห้าตัว อ๋อ เกี่ยวอีกสี่ซุมื้อบ่ครับ หรือจั่งใด
กำลังเกี่ยวนี่แหละ
เอ้า กำลังเกี่ยวคือเห็นซุกรถครับ ฮะ
แล้วแล้ว
เนี่ย ว่าหันคือว่ากำลังเกี่ยวซั่นน่ะ
บ่แม่น
แน่ แบบใดครับ
กำลังเกี่ยวมื้อนี้นะ ซุมื้อก็บ่ได้เกี่ยว
อ๋อ ซุมื้อไปไสครับผม
ซุมื้อไปอยู่เฮือน
อ๋อ เฮ็ดหยังครับซุมื้อนี่ ฮะๆ
อยู่ซื่อ
แน่ บ่ได้ซุกรถเหรอ
เอ้า ถามว่าเฮ็ดหยังเนาะซุมื้อ
เอ้า ก็ถามว่าเฮ็ดหยังซุมื้อ
ถามว่าเดี๋ยวนี้เฮ็ดหยัง
อยู่ซื่อ ซุมื้อไง มื้อซุมื้อคือว่ามื้อนี้ก็รวมนำไง ทุกวันน่ะทำอะไร
ทุกวันก็ทำอะไร
เออ
ไม่ได้ทำอะไร
บ่ได้ทำอะไร อยู่ซื่อเนี่ย โอ้ สร้างเป็ด
สร้างจั่งใดคนเด้นี่
โอ้ ครับ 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 สุดยอดครับผม อยู่นี่ก็อยู่ในห้วยนะครับ เพราะว่านี่ก็แม่นต้นกล้วยเนาะครับเนาะ คันที่จำบ่ผิดนะครับ ต้นกล้วยนั่นนี่ ตัวนี้คือสิแม่นต้นไผ่ครับเนี่ย ครับ นี่ก็แม่นทุ่งนาเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ย่างนำทางคูห้วยครับ ต้นมะม่วงพี่น้อง น้ำในห้วยก็บ่ทันเต็มปานใดนะครับ เพราะว่าฝนใหม่นะครับผม ฝนใหม่ ฝนใหม่ เพิ่นว่าน้ำเกือบเต็มพุ้นแล้ว เถียงนาน้อย เถียงนาน้อย ใต้ต้นกระโดน อ๋อ นี่จะเป็นกอข่านะครับ บ่ได้ตัดไอ้ของนา บ่ได้ตัดออกเนาะ ตัดออกมันสิแตกยอดงามครับ มันสิเป็นยอดอ่อนใหม่ เถียงนา เถียงนาน้อยกลางนาเห็นบ่ แก้ว จะเข้าไปจั่งใดครับ ย่างพาปลาเข้าไปเลยบ่ ต้นกล้วย ชาวบ้านมาปลูกไว้ อยู่ของนาเพิ่นบุญ เก็บกินจักหน่อย ชีวิตแบบเก่าๆ นี่เดินบนถนนสายเก่า